สวัสดีครับเพื่อนๆ สร้างบ้านเองได้จริงนะครับ วันนี้ก็จะมานี่ครับรีวิวข้างบนนะครับ แผ่นสะท้อนความร้อน PE นะครับ PE สะท้อนความร้อนที่ผมได้ เคยทำคลิป เมื่อปีที่แล้วนะครับ ก่อนทำบ้านหลังนี้นะครับทำคลิปเมื่อปีที่แล้วที่ซื้อมาตัดเองนะครับ ตัดใส่เองนะครับ แผ่นสะท้อนความร้อน PE ครับ ก็เพื่อนๆหลายท่านถามมาว่าเป็นยังไงนะครับ ยังอยู่ดีไหมหรือติดตั้งยังไงนะครับ วันนี้ก็จะทำการ เปิดขึ้นไปชมกันสดๆนะครับ เพื่อนๆสดๆพร้อมกันเลยนะครับ นี่ผมเดินบันไดมาแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆกับผมตามขึ้นไปดูเลยครับว่าสภาพมันยังเป็นยังไงนะครับ หลังจากติดตั้งจะ1 ปีแล้วครับ เดือนหน้าก็ปีหนึ่งเพราะว่าผมจำได้ว่า เมษาหน้าร้อนปีที่แล้วนะครับ ผมติดฝ้าเสร็จแล้วก็ซื้อแผ่น PE มาตัดติดนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามไปชมด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอสลับกล้องแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามขึ้นไปชมกันสดๆด้วยกันนะครับ วางถูกไหมถ้าเปิดแผ่นไหนเลือกแผ่นนี้แล้วกันครับบนหัวผม ขอวางมือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวชมด้วยกันเลยครับ นี่ครับขึ้นมาข้างบนแล้วครับ อึ๊บอึ๊บ โอเคครับ ข้างบนก็สายไฟก็จะยุ่งมากครับ แผ่นก็ยังวางอยู่ปกติครับแต่ขี้หนูเยอะมากเลยนะครับขี้หนูอยู่ข้างบนขี้หนูหรือขี้ตุ๊กแกน่าจะขี้ตุ๊กแกนะครับ ก็ยังอยู่ดีนะครับข้างบนร้อนมากครับหลังคาผมทำต่ำนะครับ หลังคาผมทำต่ำ นี่ครับคือแผ่นสะท้อนความร้อนนะครับนี่ แผ่น PE นะครับนี่ ก็จะวางแนวลายสีเงิน silver เนี่ยครับขึ้นข้างบนนะครับ มันก็จะสะท้อนแดดที่มันทะลุหลังคา metal sheet เราลงมานะครับนี่ metal sheet ผมซื้อแบบเปล่าๆนะครับ ไม่ติดแผ่น PE ด้วยนะครับ ถ้าติดแผ่น PE ไปมันก็จะ หลุดครับใช้ไปสักพักมันก็จะหลุดลงมาก็ไม่สวยครับ สู้เราวางบนฝ้า T-bar อย่างนี้เลยก็น่าจะช่วยได้นะครับ มันก็จะสะท้อนความร้อนไปสะท้อนมานะครับ แล้วก็ข้างหน้าบ้านก็จะมีช่องลมให้ออกนะครับถ้ามีลมมามันก็อาจจะพัดลมร้อนออกไปด้วยนะครับ มันก็จะยาวมาจากหลังบ้านด้วยนะครับ ลมร้อนก็จะพัดออกมาครับ มันก็จะช่วยพัดลมร้อนออกไปด้วยครับ นี่นะครับเพื่อนๆก็ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับ ว่า 1 ปีก็ยังอยู่ปกตินะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้กาวนะครับ ผมตัดให้มัน พอดีขนาดแผ่นฝ้านะครับ คือ60 คูณ 60 เซนนะครับ แล้วก็วางไว้เฉยๆนะครับ ก็ไม่มีปลิวไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีปลิวไม่มีหลุดก็อยู่ปกติครบทุกแผ่น โอเคนะครับผม ส่วนรายละเอียดในการซื้อในการตัดนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ แปะลิงก์ให้เพื่อนๆดูมุมซ้ายหรือมุมขวาคลิปนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมผมก็วางไว้เฉยๆนี่ครับไม่ได้ทากาวไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตัวนี้หนาน่าจะหนา 5 มิลนะครับ 0.5 มิลนะผมว่านะ 5 มิล ก็ครึ่งเซนนั่นแหละครับครึ่งเซน 5 มิลนะครับ ส่วนข้างหน้านี้ก็จะเป็นแผ่น UPVC นะครับ แผ่น UPVC ก็ยังอยู่ปกตินะครับ UPVC มาทำ ตกแต่ง ครับเป็นหน้าบ้านนะครับ ทั้งข้างนอกข้างในก็ยัง อยู่ปกตินะครับ เพื่อนมีสมาชิกคนหนึ่งถามเข้ามาว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็ผ่านมาจะปีหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ โอเคครับ โอเคครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแบบทนไฟนะครับ เป็นลายสวยนะครับ เป็นผนังเบานะครับ จะเรียกติดตั้งเหมือนผนังเบานะครับ เป็นแผ่น UPVC นะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ปกติครับ นี่ โอเคครับ ผมทำคลิปให้เพื่อนๆชมแล้วนะครับ เพื่อนๆที่ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เรื่อง แผ่น PE สะท้อนความร้อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ยังอยู่ดีไหม 1 ปีผ่านมากับ แผ่น UPVC นะครับทำคลิป รวบ 2 อันไปเลยนะครับ ให้เพื่อนๆได้หายคาใจว่า มันโอเคไหมครับ ตัวนี้มีขายที่ไทยวัสดุ ครับไทยวัสดุครับผมไปเดินหลายที่แล้วไม่มีมีที่ไทยวัสดุที่เดียวนะครับ มีลายไม้มีลาย สวยครับ ลายไม้ลายไม้สักลายไม้ลายไม้สวยมากครับ ผมไปมันไม่ได้มามันหมดครับ ก็เลยได้ลายไม้สีออก ไงอะสีออกเงินเงินหน่อยครับ โอเคครับ ก็สร้างบ้านเองขอจบคลิป ครับเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมกันนะครับผมสวัสดีครับ